ทำอะไรไว้กับคนอื่นจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม ทุกครั้งใจตนนั่นเองที่ต้องรับผล ทำอะไรไว้กับคนอื่น บางทีคนอื่นได้รับผลบ้างไม่ได้รับผลบ้าง หลายครั้งอุตส่าห์แกล้งเขาเหนื่อยแทบตายใจเขากลับไม่เจ็บไม่ถลอกแม้เท่าแมวข่วน แต่ทำอะไรไว้กับคนอื่นจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม ทุกครั้งใจตนนั่นเองที่ต้องรับผล ยิ่งเจริญสติเห็นจิตเห็นใจตนมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเห็นความจริงชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น การพร่ำบ่นพร่ำใส่สีตีไข่หรือพร่ำด่าแบบไม่สร้างสรรค์ สักแต่ขอให้ได้ด่าเอามันอีกทีเถอะ สำหรับผู้เคยมีจิตปลอดโปร่ง ยิ่งพบว่าความปลอดโปร่งหายไป กลายเป็นมีอะไรพัวพันยุ่งเหยิง คล้ายการถักทอตะข่ายมัดตัวเองไว้ในร่างแหแห่งความว้าวุ่น ส่วนบุคคลที่ตกเป็นเป้าหมายบนด่าถ้าเขาไม่รู้หรือรู้แต่ไม่รับ จิตใจของเขาก็จะยังคงอยู่ในสภาพเดิมนั่นเอง ยิ่งพร่ำบ่นพร่ำวิจารณ์พร่ำด่าแต่คนอื่น ยิ่งสร้างจุดบอดขึ้นมาบังตาไม่ให้เห็นตัวเอง ยิ่งวันยิ่งอยากโทษคนโทษโลกโทษจักรวาล เห็นแต่คนผิดเห็นแต่เทวดาพลาดเอาอะไรแย่ๆมายัดเยียดให้ชีวิตฉัน ในที่สุดก็รู้สึกเหมือนไม่มีทางออกจากกรงมืดซึ่งตัวเองสร้างไว้ขังตัวเองอยู่กับความเสื่อมโทรม ต่อเมื่อเบื่อแล้วอยากออกจากก้นถ้ำเสียทีแล้ว หันมามองคนอื่นในด้านดีบ้าง นึกครึ้มมีแก่ใจช่วยคนอื่นฟรีๆบ้าง แล้วได้สังเกตใจตนเอง รู้สึกว่าปลอดโปร่งขึ้น ก็จะพบว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างยิ่ง ทำร้ายคนอื่นเขาบาดเจ็บหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ใจเราบาดเจ็บแบบสะสมแน่ๆทำดีกับคนอื่น เขาได้ดีมีสุขหรือเปล่าไม่ทราบ ทราบแต่ใจเราได้ดีมีสุขแบบสะสมชัดๆ